สำหรับคลิปนี้จบไปแล้วงานเทศกาลอาหารพื้นถิ่นกินปลาอำนาจเจริญของสาวน้อยคนเก่งจากชานุมาน งานนี้น้องมาปิดงานนะครับ ขึ้นเวทีเป็นคนสุดท้าย น้องได้รับกำลังใจจากแม่แม่พ่อพ่อๆอย่างอบอุ่นมาลัยโคตรปังไม่ได้โม้ ปิดท้ายด้วยโพสต์นี้น้องมีโพสต์สังเกตการสอนสิบวันขอบพระคุณท่านผอ.โรงเรียนชานุมานวิทยาคมและขอบพระคุณครูหนุ่มครูโซขอบพระคุณคุณครูทุกท่านมากๆค่ะและนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดของสาวน้อยคนเก่งจากชานุมานหากมีความเคลื่อนไหวใหม่ๆจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับ